นี่เขามีเมนูภาษาไทยด้วยนะคะ โอ๊ยตายละเห็นอาหารแล้วกินไม่หมด
Lesen wird wir schneller. elf Kilowatt.
Ja, ja. สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ ฟิลลี่ สวัสดีค่ะแล้ว <laughs> วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราก็กำลังจะไปทานร้านอาหารไทยนะคะ ที่แบบเราเคยมาทานสองรอบแล้ว แล้วแบบเป็นร้านอาหารไทยที่รู้สึกว่าอร่อยรสชาติแบบ authentic อะรสชาติแบบไทยอะนัดกับโอป้าโอมามาวันนี้ แล้วก็ทานอาหาร
ไปอยู่ไหน
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านอาหาร แล้วพอทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะไปดู theater ต่อ จะเป็นแบบโรงละครสำหรับเด็กอะ่ะ โอป้าเขาซื้อตั๋วให้พวกเรานะคะ แล้วก็จะพาไปดูกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอาหารที่ร้านอาหารไทย ชื่อร้านว่าไทยพาเลสนะ เจ้าของเขาเป็นคนเหนือ เออ อร่อย เดี๋ยวพาไปดูว่าอาหารหน้าตาเป็นไง หนาวไหมฟิลลี่
หนาว
โอ้ยหนาวมาก หนาวมือเอามือไว้ข้างใน
It's quite cold, huh?
เออนี่เมืองอาชาเฟนบวกนะคะ เห็นไหมมีแบบ ตึก อาคารโบสถ์อะไรสวยมาก เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่เหมือนกันสวยเหมือนกันนะคะ เวลาที่เรามาช็อปร้านเอเชีย เราก็จะมาที่นี่แหละค่ะอาชาเฟนบวก นี่นะคะไทยพาเลสที่เราจะมาทานกัน ร้านคือจำง่ายมากจะมีสามล้อนะคะ อยู่หน้าร้านไทยพาเลส ร้านนี้ที่ตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งเรามาเดทกันด้วย date night แล้วเราก็ไปดูหนังกันต่อ อยากได้รสชาติไทยแท้ๆต้องมาที่นี่ โอป้าโอมาน่าจะมาถึงแล้วโอป้ายินดีต้อนรับ ฮิวไป ไหนนั่นไงโอป้า สวัสดีค่ะ เย้ นี่เขามีเมนูภาษาไทยด้วยนะคะ หน้าตาอาหารก็
Was ja witzigerweise auch so im Arbeitsvertrag steht, aber das schlägt sich halt durch den Alten
เออ นี่เราสั่งอันนี้ไป หมูกรอบผัดพริกเกลือ แล้วก็ปลาราดพริกด้วย
Abgeben. Sie hat zwei Pässe, sie spricht drei Sprachen.
Das wieder dahinter.
Wenn er so ins Leben startest,
Machen wir aber schön zusammenfalten wieder, oder?
kein Fall. Ja, aber hast du dir denn schon mal überlegt, ob es irgendwelche Alternativen für dich gibt?
Nee, wie war denn das nochmal?
Oder
Diese
Weißt du das noch?
Also ich habe jetzt,
So.
จานแรกมาแล้วค่ะ เกี๊ยวทอด ถ่ายไม่ทันนะคะหมดแล้ว
Haben wir schon gehabt, genau.
Aber die Masse dafür ist wohl nicht da, oder was?
อร่อยไหมคะ เกี๊ยวทอด
Also,
อร่อยไหม คะ
was ich immer wieder gemerkt habe, ist halt, dass diese Hürde,
ได้ค่ะ กินให้หมดก่อน
die Thai Unternehmen,
แต่เดี๋ยวมีข้าว อีก
dass sie hier sitzt.
อือหือ อร่อยไหมคะ
Das ist häufig die Hürde.
อร่อยไหมคะ อื
Also nicht für Sie,
ม
Ja, ja, klar.
Unternehmen.
Also
Klingt komisch, aber es ist, also wir hatten den Fall mehrfach, dass Produkte verschickt wurden, dann sind die beim Zoll hängen geblieben, dann musstest du die auslösen, das war dann.
หิวหิวหิว ลูกชิ้นหมูต้มยำกุ้งนะคะ
Ah, oh.
ลูกชิ้นหมู
What is this?
It's a pork ball. เอาไหมลูกชิ้นหมู เดี๋ยวมามีเอาให้ ลูกชิ้นอร่อยไหมคะ
Ich kann immer nur jedem sagen, jeder, der,
อร่อยเห รออืม ชอบใช่ไหม
der danach fragt,
อืมชอบทุกอย่างเลยนะ <laughs>
wie unglaublich zeitintensiv das ist.
ก็คืออาหาร รสชาติใกล้เคียงกับที่เมืองไทยที่สุดละร้านนี้
Vielleicht für viele Vlogs dann.
Wöchentliche Monat hatten wir es auch mal.
อาจจะมีร้านอื่นที่แบบอร่อยกว่า
Da bin ich nicht hinterhergekommen.
นี้ซึ่งเรายังไม่เคยไป
Ne, bei den großen Videoprojekten und Instagram Reels und was der Teufel was, das hat so viel Zeit.
ทานไงคะแต่ร้านนี้ คือแบบ recommend มากอาหารแบบรสชาติแบบ
Ja.
Allein
แท้ๆ ไทยแท้ๆ
Ich weiß aber jetzt auch nicht, wie das, wie das funktioniert, ob das nur über diese Anbieter geht
อาหาร แอบรอนาน นะคะเพราะ ว่า วันนี้คน เหมือนจะเยอะนะ แล้วมีคนเสิร์ฟอยู่คนเดียว
ähm, oder also diese flexiblen Strompreise haben, wie gesagt, den Vorteil,
แต่น่าจะ ได้ละฟิลลี่ ยังหิวอยู่ ไหม
dass der
กินเกี๊ยว
äh, aber glaube ich auch noch einmal
หิวอีกนิดเดียวกินเกี๊ยวไปตั้งหลายชิ้น แล้วก็ลูกชิ้นไปอีกตั้งหลายลูกนะ ยังหิวอยู่เหรอ
das
มามิสั่งไข่ตุ๋นให้ฟิลลี่ด้วย ชอบไหม
den Strompreis nachts über ähm, abcheckt,
อะไรนะ
günstiger oder wo kriegt man günstigen
อะไรไม่สุก
her.
อ๋อ
Und dann lädt der dir
เมื่อกี้สั่งเกี๊ยวรอบสองมา
für einen Strompreis von zwölf, sechzehn, siebzehn Cent pro Kilowattstunde deinen Speicher voll.
เ กี๊ยวทอด ข้าง ในไม่สุกด้วย คืนไป แล้วแต่ว่าคนอื่นเขากินไปกัน นะ
Und dann kannst du tagsüber
แต่พอเรากินแล้วเรารู้เลยว่า มันไม่สุกข้างในมันยังเป็น
äh, mit deinem Stromspeicher alles, was du an Strom benötigst, damit äh,
เหลวๆเออ ก็ ชอบเกี๊ยวเดี๋ยว มามีกลับไปทำให้ที่บ้าน
Den, den Wechsel, den wir jetzt danach hatten durch dieses
นั่นแหละก็เลยคืนไปแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนให้หรอกนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
Riesenunterschied, damit stellst du auch
เดี๋ยวจะกิน main course ละ อืมอืม
erinnerst dich das letzte Mal
แต่ฟิลลี่กินหลายชิ้นมากเลย
Das war aber bei dem Laden.
Hungry ภาษาไทยพูดว่าอะไรอ่ะ
Ja, ich meine doch
หิว
weiß ich bin mir aber nicht sicher.
หิว อันนี้ main course นะคะ
Dorade.
ก็สั่งเอ่อ
Es geht mir aber auch oft so.
หมูกรอบผัดพริกเกลือ
Das ist, und mich die Leute manchmal ganz verdutzt angucken, so, äh,
อันนี้ก็ เป็นปลาสามรสนะคะ
Wir backen erstmal eine Läufe ohne kann man noch machen.
เดี๋ยวเอาปลาให้ฟิลลี่ก่อน
What is it? I don't, I ordered Pad Thai with chicken.
อันนี้ ผัด Really? อันนี้ไม่ใช่ผัดไทยนะ โอเค
War das dreiundsechzig?
I will ask her. อันนี้
Have you
chicken นะคะ ไม่รู้ but it's not definitely ผัดไทย
Not Pad Thai?
not ผัดไทย
Dann habe ich was falsch.
หมูกรอบสามีบอกว่ามันมันแบบ
Mhm.
fatty มันไขมันเยอะไป คือมันไม่ทอดกรอบทุกอณูเหมือนเราไง สามีเลยไม่ชอบค่ะ
Sogar noch schwieriger.
คือสั่งมาเยอะมากนะคะ ลืมคิดไปว่าคนอื่นก็สั่งของเขา อันนี้ไข่ตุ๋นให้ฟิลลี่ ข้าวผัดสับปะรด
Ja,
ของ daddy
das musste sein. Wenn du das nicht bist.
สั่งเยอะเกิน ตอนแรกนึกว่าจะมีคนแชร์ โอป้าแชร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดูสินี่เฉพาะของเราสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ เออ starter สามจาน ฟิลลี่ก็กินสู้ตายนะคะวันนี้
Die Ladestation da in dem Parkhaus, das ist so, ich glaube, wenn schon an die Steckdose anschließen würde, wäre schneller.
กินเยอะมาก โอ๊ยตายละเห็นอาหารแล้วกินไม่ หมด
So eine elf Kilowatt Ladestation. Mit
อันนี้ก็พยายามที่สุดแล้วนะคะ ก็ยังยังไงก็ไม่หมดค่ะ ไม่ไหวแล้ว
War ist gut. Vor allem mit Kokos noch.
เออ ฟิลลี่ก็อิ่มมากไหมฟิลลี่ อิ่มไหมคะ
Hm?
Ich hab's immer noch im Hals, habe ich gesagt.
ฮะหันมา หน่อยอิ่มไหม
Du, du wirst es auch nochmal, du weißt ja, was
คะ
Ja, ja, das wird
man sagt, mal zweimal
อี
zwei Wochen, ja.
Spaß damit, ne? Dann ist
มากเลยใช่ไหม อิ่มมากขนาดนี้ก็นักทิชไม่ไหวแล้วใช่ไหม เออ โอ เค
Und ich aber sagen, hatte ich seit Jahren nicht mehr das Problem, wenn ich scharf esse.
ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ กำลังจะเดินไป theater กันนะคะ จริงๆแล้ววันนี้อาหารรสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมนะ แต่ว่าก็มีแบบนิดๆหน่อยๆที่ว่าไม่ค่อย happy เช่นเกี๊ยวรอบสองไม่ค่อยสุกนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงปลาปลาทอดสามรสอ่ะ ไอ้เม็ดมะม่วงพอกัดไปแล้วแบบเม็ดมะม่วงค่อนข้างจะหืนนิดนึง ไม่ใช่หืนนะหืน แล้วก็อาหารรอนานนิดนึงวันนี้สงสัยเขาจะคนเยอะเนาะ แล้วก็นอกนั้นก็โอเคค่ะ เรามีอะไรอีกนะ อย่างอื่นก็โอเคนะ อาหาร แต่มันอาหารมาช้าไม่พร้อมกันก็เลยอิ่ม แล้วก็นี่กำลังเดินไป theater นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ พวก shop ร้านขายของต่างๆก็ปิดนะ ตามปกติของวันอาทิตย์ที่นี่นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นย่าน shopping area เลย เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม ร้านปิดหมด ฟิลลี่ไม่เดินแล้วเหรอ ฮะ ร้านชุดแต่งงานนะคะ ส่วนใหญ่ก็ร้านเสื้อผ้าเอ้ย อันนี้เป็นชุดชุดประจำชาตินะคะ เขาเรียกว่าอะไร ดิวดิวโดสักไม่ใช่ดิวโดนะ ดิวโดเอ้ย นี่ชุดประจำชาติผู้ชายก็กางเกงก็จะเป็นหนังๆอย่างเงี้ยค่ะ คนที่นี่เขาจะใส่ชุดประจำชาติตอนตอนไหนรู้ไหม ตอนเป็นแบบงานพวกแบบ Oktoberfest อะไรอย่างเงี้ย งานเบียร์ เขาจะใส่ชุดประจำชาติเนี้ยไปดื่มเบียร์กัน ร้านเลินปิดแต่คนก็ยังมาเดินกันอยู่เนาะ โอ้โอเค
Jetzt schalte ich die Klingel aus.
<laughs>
Und um halb vier machen wir auf.
Halb vier macht er auf, okay.
Oder muss jemand dringend aufs Klo?
Muss jemand
Nicht, nee.
นี่ไง
Ist ja gleich soweit, in fünf Minuten ist es ja soweit.
Kinder Theater เป็นโรงละครเล็กๆนะคะ เล็กมากๆ โอ้โอเคอ่า มีน้องหมาด้วยนะคะ เป็นแบบโรงละครเล็กๆนะคะ เหมือนแบบแสดงกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่เคยไม่ได้แบบอะไร Cheers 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 กับ เอฟ ซี Cheers เอฟ ซี Cheers เนี่ยเขาก็จะมีขายนุ่งขายน้ำ คนดูก็ไม่เยอะหรอกนะคะ ก็มีเนี่ยรอกันอยู่รอคนดู
โรงละครที่นี่นะคะก็เป็นแบบโรงละครเล็กๆนะคะ เป็นเหมือนแบบธุรกิจในครอบครัวที่เปิดมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะไปแสดงตามโรงเรียนด้วยนะคะ ส่วนเนื้อหาของละครเนี่ยก็จะเป็นอย่างคู่นี้ค่ะ ก็จะเป็นคู่สามีภรรยาที่ค่อนข้างยากจนนะคะ สามีเอ้ย ภรรยาก็จะใช้ให้สามีไปตกปลาหาอาหารมานะคะ แต่สามีไปตกปลาเนี่ยก็จะเจอปลาเป็นเหมือนปลาวิเศษเนี่ย แล้วปลาเขาก็จะเอ่อเหมือนกับให้พรถ้าเกิดว่าถ้าปล่อยเขากลับลงไปในทะเลเหมือนเดิมนะคะ ผู้ชายก็กลับมาเล่าให้เมียฟัง เมียก็จะให้กลับไปขอพรนะคะ พอขอไปขอมาคือไม่รู้จักพอสักที แต่ทุกๆครั้งที่ไปขอเนี่ย เมียเขาก็จะให้ขยะไปทิ้งด้วย ตัวสามีก็ไม่รู้ไปทิ้งที่ไหนก็เลยไปทิ้งที่ในทะเลนี่แหละ มันก็ทำให้ทะเลสกปรกสกปรกขึ้นเรื่อยๆ จนปลาก็เริ่มเหมือนแบบป่วยใกล้จะตายประมาณนี้นะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ย พรที่ขอมาทั้งหมดที่ทำให้ร่ำรวยขึ้นเนี่ยก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม สรุปว่าเรื่องนี้ก็จะสอนให้รู้จักเพียงพอนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะสอนให้เด็กๆเนี่ยแยกขยะว่าขยะพลาสติกทิ้งในถังสีอะไร ขยะที่เป็นแบตเตอรี่ต้องทิ้งตรงไหน กระดาษทิ้งในถังสีอะไร เพราะว่าที่เยอรมันเนี่ยจะแยกขยะกันแบบว่าละเอียดมากนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ เขาก็จะถามหาอาสาสมัครนะให้เด็กๆไปร่วมแยกขยะว่าแบบเออขยะอันนี้ไปทิ้งตรงไหน ฟินลี่เขาก็สมัครใจไปเองนะคะ เขาอยากเดินออกไป คือมัมมี่ daddy ก็ภูมิใจว่าแบบว่าเออลูกกล้านะไม่กลัวที่จะออกไป ตรงหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นก้าวแรกนะที่ที่ทำให้เขากล้าแสดงออก ก็เป็นการปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักแยกขยะกันตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ มันก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะที่ครอบครัวพาลูกมาดูแล้วก็ ได้มา support ธุรกิจเล็กๆของชุมชนด้วยนะคะ เด็กๆเขาก็ happy นะเหมือนได้มีส่วนร่วมกับ โชว์ครั้งนี้นะคะ ถามฟินลี่ฟินลี่ก็บอกว่าสนุกนะไม่น่าเบื่อเขาก็ชอบ แล้วก็คนที่ทำงานที่นี่เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าบางวันก็คนน้อยบางวันก็คนเยอะก็ไม่แน่ไม่นอน แล้วก็ ส่วนค่าเข้าชมนะคะ สี่คนผู้ใหญ่แล้วก็หนึ่งเด็กนะคะ ทั้งหมดประมาณ โอมาบอกว่า สามสิบแปดยูโรนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ซื้อก็ประมาณแบบพันนิดๆก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะ ก็มาช่วยกัน support เขาเนาะ
Und Dankeschön und Applaus. Und jetzt fehlt
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เพลียกันมากค่ะ วันนี้ไม่กินข้าวเย็นแล้วค่ะ เพราะว่ายังอิ่มจากมื้อ มื้อบ่ายนะคะเพิ่งไปกินบ่ายสองโมงแล้วเอ่อ โอ้โหทำไมเหม็นตดอะในนี้ She poopsie?
Yeah, I guess. No. But it smell like poopsie.
Yeah.
I think it stink like old egg.
She said
Old egg.
Old egg. <laughs>
<laughs> Like ไข่เก่าๆเหรอ เหรอฟิลลี่อุ้ยวาดรูปเองเหรอ
ไม่กับ Daddy.
อ๋อ อันนี้วาดกับ daddy เหรอ โอ้ไหนโชว์ที่อันที่อันที่ฟิลลี่วาดเองซิอันไหน อันนี้วาดเองใช่ไหมแล้วอันไหนอีก
อันนี้
You wanna sit or?
No, it's okay. แล้วอันไหนอีกที่ฟิลลี่นั่งเอง หึ ไหนอ่ะ
จะทำอันนี้กับ Daddy ก่อน
อ่า อ่าทำอันนี้กับ daddy โอเค ฟิลลี่เล่นเสร็จแล้วจะไปอาบน้ำนอนกันแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ daddy อย่าลืม อะไร
Bye bye. Bye bye.
อย่าลืม
Haben wir heute kein Abendessen?
Hm?
Haben wir heute kein Abend?
Hast du noch Hunger?
Ja.
Oh.
Really?
Noch ein ganz klein bisschen. Darf ich noch ein bisschen Apfel essen?
Bestimmt, ja, die Mama macht dir nochmal Apfel, ja.
ฟิลลี่หิวเหรอ
Fliegen Äpfel ich mit dir oder nicht?
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวมามีไปทำแอปเปิลให้นะคะ อ๋อหิวกินแอปเปิลน่าเอ็นดู งั้น daddy อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม กดกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ให้พวกเรา ให้พวกเรา
ให้พวกเรา
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
อืม เป็นไง daddy พูดไทยเก่งไหม เก่ง โอเค bye bye ฟิลลี่อยากพูดไหม ไม่พูด โอเค งั้น hug hug จุ๊บจุ๊บเร็ว hug hug อ่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บ bye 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 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ
Bye bye.
bye bye ค่ะ